องค์กร Obsidian Eye หรือว่าองค์กรหินอัคนีดำ เป็นองค์กรสายลับที่มีชื่อเสียงที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ Ishura ในช่วงยุคก่อนการมาถึงของราชาปีศาจที่แท้จริง โดยในยุคสมัยก่อนที่โลกของ Ishura ยังคงเต็มไปด้วยไฟของสงครามและก็ความขัดแย้ง องค์กรหินอัคนีดำจะมีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินภารกิจสายลับแทบจะทุกรูปแบบ เสมือนกับเป็นองค์กรเบื้องหลังของเกมการเมืองการสงคราม พวกเขาสามารถทำภารกิจลอบสังหาร การสืบข้อมูลลับ และก่อเหตุความวุ่นวายให้กับฝั่งของศัตรูผู้จ้างงาน เสมือนเงามืดที่คอยชักใยและขับเคลื่อนความโกลาหลในยุคสมัยนั้น โดยองค์กรหินอัคนีดำมีผู้ก่อตั้งก็คือเลฮาร์ดหินอัคนีดำ โดยเลฮาร์ดเดิมทีเขาทำงานในฐานะสายลับอิสระ ที่มีชื่อเสียงทั้งในด้านการลอบสังหารและการสืบข้อมูลลับ เขามีความสามารถในการเคลื่อนไหวในเงามืดโดยแทบไม่มีใครสังเกตเห็น และสามารถกำจัดเป้าหมายได้อย่างเงียบเชียบและก็แม่นยำ โดยชื่อของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักทั้งในหมู่ของทั้งพันธมิตรและก็ศัตรู และโดยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเลฮาร์ดเขาได้คิดว่าในยุคแห่งการฆ่าฟันและสงคราม สิ่งที่เขาทำอยู่มันยังไม่เพียงพอที่จะสร้างอิทธิพลที่แท้จริงในโลกของ Ishura เขาจึงได้ตัดสินใจรวบรวมกลุ่มสายลับ นักฆ่า นักสืบ ที่มีฝีมือมาจากทั่วทุกมุมโลกของ Ishura เพื่อก่อตั้งเป็นองค์กรหินอัคนีดำ โดยองค์กรนี้ถูกออกแบบให้เป็นกองกำลังลับที่ไม่ขึ้นกับฝ่ายใดอย่างแท้จริง โดยจะรับงานจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารผู้นำศัตรู การขโมยข้อมูลลับ หรือการก่อเหตุร้ายที่สามารถเปลี่ยนขั้วสมดุลของสงคราม โดยเลฮาร์ดเป็นผู้นำที่เข้มงวดแต่ก็มีความยุติธรรม เขาฝึกฝนสมาชิกของกิลด์แทบจะทุกคนด้วยตัวเอง สอนเทคนิคการพรางตัว การต่อสู้ และการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง และเขายังมีกฎเหล็กขององค์กรเอาไว้ ก็คือการรักษาความลับสูงสุด และการยอมสละชีวิตเพื่อภารกิจ ซึ่งทำให้องค์กรหินอัคนีดำกลายเป็นองค์กรที่ทั้งน่าเกรงขาม และก็เชื่อถือได้ในสายตาของผู้ว่าจ้าง โดยทางด้านความสัมพันธ์ของครอบครัว ไม่ได้มีการระบุชื่อของภรรยา และก็ประวัติของภรรยาเขาไว้ แต่ว่าเลฮาร์ดเขาได้มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าลีนานิสหินอัคนีดำ ซึ่งเลฮาร์ดเลี้ยงแล้วก็ฝึกฝนตัวของเธอด้วยตัวของเขาเองตั้งแต่เธอยังเด็ก ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานสำคัญทำให้เธอสามารถรับช่วงต่อองค์กรหินอัคนีดำต่อจากผู้เป็นพ่อได้ โดยส่วนที่ว่าลีนาริสเธอกลายมาเป็นแวมไพร์ได้ยังไง และเหมือนเผ่าพันธุ์และพลังของเธอจะแตกต่างจากพลังของแวมไพร์ที่คนในโลกนั้นรู้จัก ส่วนนี้ยังไม่มีเฉลยนะครับ โดยจุดจบของเลฮาร์ดและการเสื่อมถอยขององค์กรหินอัคนีดำ มันเกิดขึ้นเมื่อมีการระบุไว้ว่าเลฮาร์ดเสียชีวิตในวันสุดท้ายก่อนสิ้นสุดยุคของราชาปีศาจที่แท้จริง โดยสาเหตุการตายของเขายังคงเป็นปริศนา โดยบางคนในโลกของ Ishura เชื่อว่าเขาอาจจะถูกลอบสังหารโดยศัตรูที่สะสมความแค้นจากองค์กรหินอัคนีดำ โดยความจริงแล้วก็ยังคงไม่มีการยืนยันว่าเขาเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่ โดยการตายของเขาส่งผลให้องค์กรหินอัคนีดำเสมือนกับล่มสลายไปชั่วคราว เนื่องจากการตายของเขาทำให้สมาชิกจำนวนมากตัดสินใจละทิ้งองค์กรไป โดยในอนิเมะเราก็จะพอได้เห็นสมาชิกขององค์กรที่พวกเขาได้ตัดสินใจออกจากหินอัคนีดำกันมาแล้วบ้าง อย่างในซีซั่นที่ 1 ลาน่าวายุแห่งจันทรา ที่หลังจากเธอได้ตัดสินใจออกจากองค์กร เธอได้ใช้พลังและความสามารถในการเป็นสายลับของเธอ ในการไปเข้ากับฝ่ายของออเรเทีย และได้แสดงเป็นสายลับสองหน้าให้กับทาเลน ผู้เป็นทั้งเจ้าเมืองลิลิธและผู้ประกาศตนเป็นราชาปีศาจคนใหม่ และในซีซั่น 2 อย่างคุโระผู้ระมัดระวัง หนึ่งในตัวละครที่มีตาบักที่สุดในเรื่องอย่างเนตรสวรรค์ พลังที่ทำให้เขาสามารถหยั่งรู้อนาคต และมอบเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาเอง โดยหลังจากการตายของเลฮาร์ด คุโระก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตัดสินใจออกจากองค์กร มาทำงานในฐานะสายลับอิสระที่ไม่สังกัดฝ่าย ก่อนที่ภายหลังออริเทียจะมาเชิญเขาไปร่วมงาน โดยหลังจากการเสื่อมถอยขององค์กรหินอัคนีดำ ลีนาริสลูกสาวของเลฮาร์ด เธอได้เข้ามารับสืบทอดอำนาจจากพ่อที่เสียไป โดยเธอมีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูองค์กรหินอัคนีดำให้กลับมาสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนในยุคสมัยอดีตของพ่อของเธอ โดยเธอเชื่อว่าการจุดชนวนสงครามและการสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ คือหนทางที่จะทำให้ชื่อเสียงขององค์กรหินอัคนีดำกลับมาเป็นที่พูดถึงในโลกของ Ishura อีกครั้ง โดยหลังจากที่ลีนาริสได้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ขององค์กร เธอได้พิสูจน์ว่าตัวเองเป็นทั้งสายลับและนักวางแผนที่ชำนาญ เธอสามารถนำองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินแผนการได้สำเร็จหลายครั้งจากในเบื้องหลัง ในการควบคุมออเรเทีย กลุ่มผู้ภักดีต่ออาณาจักรเก่าและฝ่ายอื่นๆ โดยเราจะได้เห็นกันในอนิเมะซีซั่น 2 ที่เธอสามารถบงการหนึ่งในรัฐมนตรีของออเรเทีย และส่งหนึ่งในสมาชิกองค์กรเข้าไปมีส่วนร่วมในการประลองในครั้งนี้อีกด้วย โดยถึงแม้ว่าลีนาริสเธอจะเป็นผู้นำที่เก่งกาจและก็มีความชาญฉลาดมากแค่ไหน สมาชิกขององค์กรหินอัคนีดำได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า ลีนาริสนั้นมีร่างกายที่อ่อนแอ และแทบไม่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดเลย นอกเหนือจากพลังที่เธอได้รับจากการเป็นแวมไพร์ โดยคุโระผู้ระมัดระวัง ตลอดช่วงเวลาที่เขาเคยได้อยู่ในองค์กร เขาได้บอกว่าตลอดชีวิตของลีนาริสต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเตียงเนื่องจากปัญหาสุขภาพที่อ่อนแอ และต่างจากลูกน้องของเธอ สุขภาพและร่างกายของเธอนั้นเปราะบางมาก หากสูญเสียแขนขาหรือว่าเสียเลือดมากเกินไป เธออาจจะเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย โดยหลังจากนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องพลังของลีนาริสนะครับ 1. พลังของแวมไพร์ ในฐานะแวมไพร์ลีนาริสมีความสามารถเฉพาะตัวของเผ่าพันธุ์ ซึ่งรวมถึงความสามารถเฉพาะตัวในการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นผ่านทางอากาศ และสามารถเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นซากศพ ซึ่งเป็นทาสที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเธอ โดยปราศจากเจตจำนงของตัวเอง โดยซากศพจะไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ จนกว่าแวมไพร์เจ้าของชีวิตของพวกเขาจะสั่งการในระยะใกล้ โดยแม้ว่าพวกเขาจะยังคงมีชีวิต และสามารถรับรู้ถึงการกระทำของตนเองได้ แต่พวกเขาจะไม่สามารถควบคุมร่างกาย หรือว่าฝืนคำสั่งของลีนาริสได้ 2. พลังการควบคุมจิตใจ โดยพลังของลีนาริสได้แสดงให้เห็นว่าการควบคุมของเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงร่างกายของเหยื่อเท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมจนกระทั่งจิตใจของพวกเขาด้วย โดยเธอสามารถชักใยเอนูแห่งกระจกอันไกลโพ้น รัฐมนตรีคนที่ 13 ของออเรเทีย ก่อนที่พวกเขาจะได้มีโอกาสเจอกันแบบต่อหน้าด้วยซ้ำ ซึ่งหมายความว่าเธอได้ควบคุมเขาทางจิตใต้สำนึก โดยที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เพื่อที่จะวางแผนนำมาซึ่งแผนการของเธอ ซึ่งจะชักใยให้เขาส่งสมาชิกของหินอัคนีดำเข้าร่วมการประลอง และเราจะยังมีโอกาสได้เห็นถึงความทรงพลังของพลังควบคุมจิตใจนี้อีกครั้งในอนิเมะกับอาทาเซกพายุเศษธุลี หนึ่งในเวิร์มระดับตำนานของเรื่อง ที่แม้แต่โทโรอาผู้น่าสะพรึงกลัว และเมทัลเอ็กซีดก็ยังยากที่จะต่อกร โดยลีนาริสเธอได้ใช้พลังของเธอควบคุมอาทาเซกให้ก่อความวุ่นวาย และยังฝังความนึกคิดที่จะให้เขามุ่งหน้าไปยังที่ออริเทียเพื่อก่อการอาละวาด โดยมันเป็นการควบคุมที่ทำให้เขาแทบจะไม่รู้สึกตัว และยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงต้องไปที่ออริเทีย มันเสมือนกับเป็นคำสั่งที่อยู่ในหัวที่คอยบอกให้เขาไป โดยจากส่วนนี้จะทำให้เราได้เห็นว่า นอกจากพลังในการควบคุมจิตใจแล้ว ลีนาริสเธอยังสามารถแก้ไขความทรงจำในอดีตของซากศพของเธอ จากการที่เธอทำให้อาทาเซกลืมตัวตนของเธอในการพบกันครั้งก่อน ก่อนที่สุดท้ายหลังจากการล้มเหลวของอาทาเซกเขาจะถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายผ่านพายุเศษธุลี หนึ่งในพลังของตัวเขาเอง โดยที่เขาไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมมันได้ โดยจากพลังที่สุดแสน OP ของเธอ มันมาจากการที่ลีนาริสเธอไม่ใช่แวมไพร์สายพันธุ์ปกติ แต่คาดว่าเธอเป็นแวมไพร์สายพันธุ์พิเศษที่เกิดจากการกลายพันธุ์ โดยปกติแล้วแวมไพร์ในเรื่องจะต้องใช้เลือดเพื่อแพร่เชื้อผ่านบาดแผลเหมือนที่เรารู้จักกัน แต่ว่าสายพันธุ์ของลีนาริสเธอสามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศได้ โดยสมาชิกของหินอัคนีดำสามารถสร้างซากศพให้ลีนาริสควบคุมได้ง่ายๆ เพียงแค่พกผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนเลือดของเธอ และเปิดผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนเลือดในบริเวณใกล้ๆกับเป้าหมาย มันก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาที่อยู่แถวนั้นให้กลายเป็นซากศพที่อยู่ใต้การควบคุมของลีนาริสถัดจากลีนาริสเราจะมาพูดถึงสมาชิกขององค์กรปัจจุบันกันครับ โดยในเรื่องจะยังไม่ได้พูดถึงความสามารถและก็ประวัติของพวกเขามากนัก โดยเราจะรู้แค่เพียงว่าพวกเขาล้วนเป็นสมาชิกดั้งเดิมของหินอัคนีดำที่อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยของเลฮาร์ดและยังคงยึดมั่นอยู่กับองค์กร แม้แต่ตอนที่ผู้นำคนก่อนอย่างเลฮาร์ดเสียชีวิต และทำให้องค์กรเกือบพังทลาย โดยลินาริสเธอจะรักและปฏิบัติเหมือนพวกเขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเธอ โดยคนที่หนึ่งก็คือเซลจิก้าแห่งใยอเวจี เธอจะเป็นเผ่าพันธุ์ซีมิลที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์มังกร โดยบ้านเกิดของเธอถูกทำลายในช่วงยุคสมัยของราชาปีศาจที่แท้จริง และวัยเด็กของเธอมันเต็มไปด้วยความโหดร้าย โดยหลังจากบ้านเกิดถูกทำลาย พ่อกับแม่ของเธอก็ได้ขายเธอเป็นทาสแล้วก็เป็นอาหารให้กับชนชั้นสูง อย่างไรก็ตาม เธอก็รอดชีวิตมาได้โดยทักษะการเย็บปักที่เหนือกว่าทาสคนอื่น ทำให้เธอถูกเก็บไว้ใช้งานจนกระทั่งขุนนางคนนั้นถูกโจรฆ่าตาย โดยหลังจากนั้นเธอก็โดนจับตัวและก็บังคับให้กลายเป็นทาสอีกครั้งจากกลุ่มโจร โดยเธอในตอนนั้นได้ถูกบังคับจากกลุ่มโจรในการให้ชำแหละร่างกายของมนุษย์ ก่อนที่มันจะทำให้เธอพัฒนาจนเป็นเหมือนกับอีกทักษะหนึ่งของเธอ โดยเธอไม่มีทางเลือกหรือว่าสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ จนกระทั่งเลฮาร์ดแห่งหินอัคนีดำผู้นำคนก่อนได้ปรากฏตัวแล้วก็ได้ช่วยเหลือเธอออกมา โดยเซจิก้าในปัจจุบัน เธอมีความสามารถในด้านการต่อสู้ ก็คือเธอสามารถควบคุมเส้นด้าย ที่มันเปรียบเสมือนกับใยของแมงมุมทารันทูล่า ซึ่งเป็นใยแมงมุมที่แข็งแรงและก็เหนียวเป็นพิเศษ โดยมันจะเบาบางมากจนแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โดยเธอสามารถควบคุมมันได้จากระยะไกล และสามารถปรับเปลี่ยนทิศทาง หรือว่ามุมโจมตีได้อย่างฉับพลัน อีกทั้งเธอยังสามารถใช้ด้ายนี้ในการควบคุมสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิต ให้เคลื่อนไหวตามที่เธอต้องการได้ รวมถึงสามารถใช้ด้ายผสมกับเลือดของลีนาริสเพื่อเป็นพาหะในการแพร่เชื้อความสามารถแวมไพร์ของลีนาริสได้อีกด้วย โดยทางด้านความสัมพันธ์ เซจิก้ามองว่าลีนาริสเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดของเธอ โดยเธอมักจะ spoil และปล่อยให้ลีนาริสทำทุกอย่างตามใจชอบตั้งแต่เด็ก โดยเซจิก้าเป็นคนที่ลีนาริสคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของกลุ่มหินอัคนีดำในการร่วมศึกประลอง ส่วนอีก4คนที่เหลืออย่างวีเซ่แห่งความผันผวน เฮียคุไลแห่งหอคอย เลนาผู้ล้ำลึก หรือว่าเฟย์ผู้ลืมตาตื่น ยังไม่ได้มีความสามารถรวมถึงประวัติโดยรวมของพวกเขามากนัก โดยมีเพียงแค่คำกล่าวว่า พวกเขาเป็นสมาชิกรุ่นดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยของเลฮาร์ด ถ้ามีข้อมูลอัปเดตส่วนนี้จะเพิ่มให้ทีหลังนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลขององค์กรหินอัคนีดำ ประวัติผู้ก่อตั้ง และก็ผู้สืบทอดขององค์กรอย่างลีนาริสในปัจจุบัน ถ้าอยากฟังเรื่องราวไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ